อาจารย์ทีนี้เรื่องของมาตรการกัญชาในมุมของที่อาจารย์กำกับดูแลเป็นอย่างไรคะ
คือตอนนี้เราเร่งอันนี้นี้ผู้ว่าท่านผู้ว่าเร่งมาเลยด้วยนะคะก็คือเรื่องของโรงเรียนต้องระมัดระวังมากเพราะว่าตอนนี้เออถ้าว่ากันไปจริงๆเนี่ยโรงเรียนของกรุงเทพมหานครเองอ่ะต้องไม่ลืมว่าก็เป็นผู้ที่มีอายุต่ำ กว่า สิบแปด ยี่สิบ ที่ทางการแพทย์นั้นก็ไม่ควรต้องใช้หรือไม่ควรต้องมีอะไรให้ให้มาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมนี้เนี่ยเราได้ให้ทางโรงเรียนนะคะท่านรองสานนท์ก็ได้กำชับโรงเรียนในขณะนี้กำลังเขียนมาตรการและแนวทางที่จะประกาศให้โรงเรียนเนี่ยใช้อยู่นะคะคิดว่าไม่น่าเกินเย็นนี้ก็คงจะเสร็จในแง่หนึ่งก็คือว่าในโรงเรียนเนี่ยเราก็จะมีครูพยาบาลในโรงเรียนเราก็จะมีคุณครูมีมีคนที่ทำหน้าที่ในการดูแลอาหารขนมสวัสดิการต่างๆที่เข้ามาในโรงเรียนดังนั้นเนี่ยในมุมหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องพยายามกำกับ จะใช้คำว่าพยายามก็ไม่น่าจะถูกเราต้องจัดการกำกับให้ไม่มี อาหารหรือไม่มีการเอากัญชาหรือใดๆก็ตามหรือผลิตภัณฑ์เนี่ยมาอยู่ในสภาพแวดล้อมของโรงเรียนเลยด้วยเหตุผลที่ว่าการการบริโภคในเด็กเนี่ยจะต้องให้เกิดขึ้นไม่ได้ดังนั้นเราต้องกำกับควบคุมเรื่องนี้ค่อนข้างสูง อันนี้คือมุมของการที่จะมีสารเข้ามาอยู่ในบริเวณโรงเรียนอีกอันนึงเนี่ยเราต้องมองในมิติที่ว่าสภาพแวดล้อมของเด็กเองว่า น้องๆเด็กๆนักเรียนเนี่ย เข้าใจในเรื่องของการใช้กัญชามากแค่ไหนตอนนี้เนี่ย โรงเรียนทุกโรงเรียนเนี่ยทำเรื่องของการให้ความรู้ที่เป็นแบบที่เข้าใจได้ง่ายให้กับสำหรับนักเรียนเด็กๆนะคะมีอาสาสมัครโรงเรียนอันนี้เขามีกันอยู่แล้วนะคะอสรเนี่ยซึ่งอสรเนี่ยแต่ก่อนก็อาจจะเป็นเรื่องบุหรี่เรื่องสารมึนเมาตอนนี้เราก็จะให้ควบรวมมาที่การดูแลเรื่องกัญชาด้วยรวมทั้งเเรามีเรื่องของ Health Watch School ซึ่งอันนี้ทำมาตั้งแต่โควิดซึ่งก็เป็นการช่วยกันดูแลคำว่าดูแลในที่นี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับการดูแลสุขภาพในโควิดตอนต้นก็จะเป็นการดูแลว่าเอ๊ะเอ่อเด็กนักเรียนเวลาถ้ากลับบ้านไปแล้วกลับมาอยู่ในโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งมีภาวะมีอาการหรือว่ามีลักษณะบางอย่างที่ทำให้เราสงสัยว่าอาจไม่ใช่การที่มีสารเข้ามาในโรงเรียนแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเอ๊ะภายนอกไปรับมาไปอะไรหรือเปล่าเนี่ยเราก็ทำการเขาเรียกอะไรนะกระตุ้นโรงเรียนและคุณครูเนี่ยไว้หมดเดี๋ยวเนี่ยสำนักอนามัยเองนะคะเราก็จะมีจริงๆศูนย์บริการสาธารณสุขเนี่ยจะมี คุณพยาบาลที่เป็นพยาบาลอนามัยโรงเรียนอยู่ซึ่งโดยปกติแต่ก่อน จะเป็นการเข้าไปดูสุขภาพเชิงรุกในแง่ที่ว่าตรวจสุขภาพเข้าไปดูซิว่านักเรียนมีภาวะการเจริญเติบโตภาวะโรคอะไรไหมตอนนี้เราจะเร่งให้มีการเข้าถี่ขึ้นแล้วก็ไปกำกับช่วยดูแลช่วยดูสภาพแวดล้อมของโรงเรียนแล้วก็ช่วยดูเลยว่ามีสัญญาณบ่งชี้อะไรไหมที่จะเป็นอันตรายเพราะว่าท่านผู้ว่า concern มากเพราะว่าอันนี้คือเด็กของเราอะคือคือเด็กของเราไม่ไม่ควรจะมีภาวะเสี่ยงหรือภาวะแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัยก็ตอนนี้เร่งเรื่องนี้ที่สุดค่ะแล้วก็ เดี๋ยวเนี่ยส่วนหนึ่งก็ก็เราก็ต้องรอกฎหมายลูกด้วยนะคะว่าเราสามารถตรวจตราได้มากแค่ไหนแต่ทีเนี้ยในมุมที่ถ้าไม่ใช่โรงเรียนเป็นมุมของการค้าของร้านอาหารของอะไรเนี่ยก็มีคนถามเข้ามามากท่านผู้ว่าเองก็เป็นห่วงเรื่องนี้สูงมากตอนนี้สิ่งที่เราพยายามทำที่สุดก็คือต้องต้องขอย้ำนะคะเราก็ต้องทำภายใต้ด้วยความที่กฎหมายลูกและมาตรการอาจจะยังไม่ละเอียดมากนะแต่เราเองทราบว่าเรามีหน้าที่ในการดูแลให้สภาพแวดล้อมในพื้นที่ชุมชนพื้นที่เขตปลอดภัยดังนั้นเนี่ยสำนักงานเขตเองถ้าในแง่การเฝ้าระวังเห็นสัญญาณตรงไหนหรือมีความรู้สึกว่าเอ๊ะตรงนี้จะมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยก็จะมีระบบการรายงานข้อมูลมีระบบการเฝ้าระวังเนี่ยที่กระชับฉับไวขึ้นอันนี้ก็เป็นในส่วนหนึ่งที่เราทำมาตรการเชิงรุกไว้ได้ในช่วงระยะเวลานี้ก็ ในท้ายที่สุดเนี้ยทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยอยากให้อยากให้ ภาคประชาชนพี่น้องกรุงเทพช่วยเราด้วยส่วนหนึ่งว่า อันนี้เป็นความปลอดภัยของลูกหลานเราเป็นความปลอดภัยของชุมชนเรา บางครั้งเวลาเรา ซื้ออาหารหรือปรุงอาหารถ้าผู้ประกอบการก็น่าจะต้องแจ้งหรือไม่งั้นเราก็เป็นฝ่ายถามสักนิดว่าเอ๊ะมีผสมไหมมีอะไรเพราะว่าบางครั้งเนี่ย เราอาจจะแค่แพ้ก็ได้นะคะเพราะอาการแพ้มันแล้วแต่บุคคลด้วยนะคะว่าจะเป็นยังไงดังนั้นเนี่ยก็ระแวดระวังทั้งนี้เนี่ย ในการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยเราก็อาจจะต้อง ทำให้ทำยังไงให้ประชาชนเข้าใจเรื่องพวกนี้ให้ได้มากที่สุดส่วนหนึ่งที่ที่ข่าวมีมา ดิฉันอยากชวนมองแบบนี้นะคะว่าการที่เรามีเคสขึ้นมาว่ามีคนใช้แล้วอาจจะมีผลหรือไม่มีผลในในระดับต่างๆกันนั้นเนี่ย เรามองมุมนี้ดีไหมคะเรามองว่าอ๋อที่แท้การใช้มันต้องระมัดระวังเพราะตัวเราเองอ่ะอาจจะมีการเขาเรียกอะไรนะผลของการใช้ต่อเราเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะเอ่อเซนซิทีฟมากๆมีภาวะเปราะบางมากก็อาจจะเออไม่แน่ใจแพ้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นการได้ข้อมูลมาวันสองวันนี้เราสู้เรามองว่ามันมันเป็นการสอนอะให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราต้องระแวดระวังแล้วนะเราต้องไปหาข้อมูลหน่อยมีความรู้มากหน่อยแล้วก็ให้มันเป็นไปตามกำกับของแพทย์หรือคำแนะนำที่เหมาะสมตั้งข้อสงสัยสักนิดแล้วก็ดูแลเราให้ปลอดภัยขึ้นเอ่อเอ่ออาจจะมองว่าแบบนี้ดีกว่านะคะค่ะ
อาจารย์ทีนี้เรื่องของแง่การออกประกาศอะค่ะที่บอกว่าเย็นนี้เนาะจะชัดเจนน่าจะออกกันในรูปแบบไหนอย่างไรปักป้ายหน้าโรงเรียนหรือเป็นประกาศกทมก่อนหรืออย่างไรคะ
คือคือคือทางกรุงเทพมหานคร <coughs> ขออภัยค่ะคือตอนนี้ท่านท่านรองสานนท์กำลังตรวจสอบอยู่เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยอยู่ในการกำกับของเราแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องที่ว่าเราบอกให้คุณครูเตรียมพร้อมเฝ้าระวังเราบอกไปแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้สำนักศึกษาเองเนี่ยทำระบบกลไกในการเฝ้าระวังและบอกให้ตอนนี้คุณครูทุกคนทราบแล้วโรงเรียนทราบทั้งหมดดังนั้นเนี่ยประกาศในลักษณะนี้เนี่ยจะเป็นประกาศในการบอกว่าโรงเรียนเนี่ยต้องทีเนี้ยต้องเข้มข้นละ <coughs> ตรวจตาทุกครั้งมีสิทธิ์ในการที่จะขอทราบอาหารหรืออะไรก็ตามที่จะเข้ามาในโรงเรียนสารใดๆก็ตามที่จะเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็มีแนวปฏิบัติว่าคุณครูอ่ะจะต้องดูอะไรได้บ้างแล้วมันก็จะเป็นการเร่งหน่วยงานของเราเองของกรุงเทพมหานครเองเช่นสำนักอนามัยสำนักการแพทย์สำนักศึกษาและสำนักงานเขตให้หันมาทำงานในรูปแบบของการส่งต่อข้อมูลกันอย่างรวดเร็ว สำนักงานเขตเอ๊ะเห็นสัญญาณบางสัญญาณถามไปยังโรงเรียนแล้วก็ส่งไปยังสำนักอนามัยสำนักอนามัยให้คำแนะนำมาเลยสำนักการแพทย์เตรียมพร้อมที่จะรอในกรณีถ้ามีกรณีอะไรเกิดขึ้นเราเลือกทำงานแบบนี้ค่ะก็น่าจะเป็นในในกำกับของกทมก่อนการไปปักป้ายหน้าโรงเรียนหรือไม่ปักเนี่ยน่าน่าจะน่าจะคุยกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่สำคัญที่สุดคือ แนวทางการปฏิบัติทั้งหมดข้อควรระวังทั้งหมดจะไปถึงมือท่านผู้อำนวยการคุณครูทุกท่าน ศูนย์บริการสาธารณสุขทุกศูนย์พยาบาลอนามัยทุกท่านเครือข่ายอาสาสมัครของเราที่เฝ้าระวังสำนักงานเขตให้ตรงกันทั้งหมดแล้วก็ทำงานร่วมกันค่ะถ้าแบบนี้เนี่ย ช่องว่างน่าจะน้อยหน่อยค่ะก็จะพยายามค่ะ
ทีนี้ขอให้อาจารย์ช่วยรบกวนประมวลพฤติกรรมเสี่ยงที่จะทำให้ กัญชาเนี่ยเข้ามาอยู่ในโรงเรียนได้ในช่องทางไหนอย่างไรบ้างคะ
โอ้โหอันนี้เราไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะคะแต่ว่าด้วยความที่เราก็ทราบว่าคือเท่าที่เราทราบตอนนี้เราก็กังวลมากเรื่องที่มันอาจจะปนมาในขนมอันนี้อันนี้เราเราค่อนข้างระวังเพราะว่ามันก็มีเคสที่รายงานที่เราที่เราทราบจากสำนักข่าวเองด้วยซ้ำที่บอกว่ามันอาจจะมาในขนมที่ที่พอมันมาในขนมเนี่ยอันนี้เราต้องระวังมากเลยว่าเราต้องมีสิทธิ์รู้ว่าว่าขนมที่เรากำลังจะเอาเข้ามาอย่างที่บอกสวัสดิการของโรงเรียนเนี่ยจะเป็นยังไงเราต้องมีมีสิทธิ์ที่จะขอขอทราบขอตรวจสอบแล้วก็กันเลยว่าไม่ให้มีแต่ทีนี้ในแง่ของการที่จะมีภาวะเสี่ยงในชุมชนสมมุติว่าเอ่อกลับไปบ้านอยู่ในพื้นที่ชุมชนเนี่ยอันเนี้ยคงต้องใช้ในลักษณะของการอย่างที่บอกอะค่ะเอ่อเฝ้าระวังแล้วก็ถ้าเราเห็นสัญญาณบางสัญญาณเราก็มีข้อมูลก็ระแวดระวังอันเนี้ยเราจะคุยกับผู้ปกครองด้วยไม่ใช่ว่าไปกำกับครูอาจารย์แล้วก็ไปทำซะจนเอ่อนักเรียนมีความรู้สึกว่าตายแล้วเอ่อขยับไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าอันนี้เราคุยกับคุณครูผู้ปกครองเลยว่าเอ่อผู้ปกครองจะสังเกตยังไงผู้ปกครองจะพูดคุยกับนักเรียนยังไงเราเวลาเราให้ข้อมูลให้ความรู้นักเรียนเนี่ยเราก็ให้ในแบบที่เขาสามารถกลับไปคุยก็บางทีลูกๆพูดคุณพ่อคุณแม่ก็เชื่อนะคะเพราะมันเป็นความปลอดภัยของลูกอะลูกเราอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ร่วมมือกันเพราะนั้นก็ก็หวังอะค่ะว่ามันจะทำให้ความเสี่ยงให้ตอบตอนนี้เลยว่าจะมีพฤติกรรมอะไรที่จะเป็นอย่างนี้ได้บ้างเนี่ย
ที่ที่เฝ้าระวังหรือจับตา
ตอนนี้อาหารการกินสำคัญสุดเนาะ ส่วนในเรื่องอื่นเนี่ยคงคงต้องเฝ้าดูอะค่ะมันก็อาจจะไม่ต่างอะไรจากเวลาที่เราเฝ้าดูสารเสพติดลักษณะอื่นๆนะคะแต่อาจจะต้องเข้มข้นระมัดระวังขึ้นเพราะเพราะว่ามันก็จะมีการใช้มากขึ้นก็ประมาณนี้ค่ะ